คนเก่าหรือเปล่า เมื่อคืนนี้ กลับมาจาก กรุงเทพ ไปเตรียมงานอยู่หนองกรุงศรีทอดกฐินเมื่อเช้าไปนอนอยู่หนองกรุงศรี รายงานมาอีกแล้วเป็นอีกแล้วคนใหม่ เกิดอะไรขึ้นกับรุ่นที่สอง ผมเชื่อว่าคุยกันในกลุ่ม ว่าน่าจะ เกี่ยวกับอากาศไหม อุณหภูมิของห้องอบรมไหม รุ่นที่หนึ่งของเราน่ะเราได้ประชุมที่ห้องใหญ่ ได้อบรมกันที่ห้องทศพร แต่รุ่นที่สองเนี่ยเราก็บอกเราอยากได้ห้องทศพร แต่ เนื่องจากว่าเรามาจองทีหลังเขาที่จองไว้แล้วนะครับดังนั้นเราจึงได้ที่ห้องนี้ซึ่ง รุ่นที่หนึ่ง วันสุดท้ายของรุ่นที่หนึ่งเราลงมาปิดกันที่นี่เหมือนกันนะครับตอนนั้น ยังมีกลิ่นชื้นมากกว่านี้นะครับเนื่องจากทราบจากทางโรงแรมว่าเขามีการซักพรมนะครับแล้วก็เอามาปูใหม่ นะครับ เราก็บอกจากรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองมาก็ไม่ได้กลิ่นพรมละแต่ว่าผมเชื่อว่าเราอยู่กันแออัดเยอะขนาดนี้อุณหภูมิก็เยอะสุดท้าย คิดในใจเพราะไอ้พวกนี้มันส่งไลน์เข้าหาผมเยอะๆจะได้ไปดูแลผู้สูงอายุเปล่าวะเนี่ย จะไม่ดูแลตัวกันเองซะก่อนเหรอจะได้ไปกันไหมนะครับ สุดท้ายก็ เรียบร้อยดีใช่ไหมครับทุกคนก็ปลอดภัยนะครับ เช็คอยู่สำหรับคืนแรกว่าไหวไหมถ้าไม่ไหว เราจะแจ้งเทศบาลให้เปลี่ยนคนมาอบรมเรากลัวจะไม่ครบชั่วโมง แต่ก็พยายามกันมากเลยที่ ไม่ขอกลับ ขออยู่แสดงว่าทุกท่านเนี่ย มีความกระตือรือร้นแล้วก็มีความตั้งใจจริงที่จะทำงานในหน้าที่ของ อาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นเพื่อดูแลผู้สูงอายุขององค์กรท้องถิ่นในจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนแล้วก็ให้กำลังใจ คนที่ป่วยด้วยนะครับวันนี้ ปิดการอบรมแล้วหวังว่าค่ำคืนนี้ลูกน้องผมคงไม่ต้องไป standby อยู่ที่ห้องฉุกเฉินอีก ก็จะให้ลูกน้องได้พักบ้างนะครับผมก็ได้มีแต่ตะเวนไปตะเวนมาครับวันนี้น่าจะ 3-4 งานครับตั้งแต่เช้า นะครับก็ ยังไงก็ตามก็ต้องขอมาดูที่ขอมาดูเนี่ยขอมาดูลูกน้อง โทรไปว่าหัวหน้า หนูจะเคลียร์เงินให้กับวิทยากรภาคปฏิบัติแล้ว ยอดเงินของหัวหน้าของรุ่นที่หนึ่งค้างอยู่กับหัวหน้า 96,000 ก็บอก มึงรอกูเลยนะเดี๋ยวกูไปว่างั้นเนาะเพราะเงินอยู่กับกูละ 42,000 ว่า มันบวกไปบวกมาก็สลับสับเปลี่ยนกันนะครับก็เลยมาขอดูก็เลยดูแล้วก็เคลียร์เงินกันไปเรียบร้อยที่มาเนี่ยต้องการที่จะมาดูเคลียร์เงินให้กับทุกท่านสำหรับการไปอบรมในพื้นที่ปฏิบัติจริงอีก6วันนะครับซึ่งก็ขออนุญาตฝากไปถึงคณะวิทยากรที่จะรับต่อในภาคปฏิบัติทั้ง9อำเภอนะครับส่วนท่านที่มาจากโคกศรี กับ
อุ่มเม่า
กับที่อุ่มเม่านะครับ สรุปแล้วท่านไม่ต้องวิ่งไป อบรมภาคปฏิบัติที่ ห้วยเม็ก เราให้ท่านอบรมที่โรงพยาบาลยางตลาดนะครับ แล้วก็ลงพื้นที่ตรงนั้นก็ไม่ต้องไปไกล เดี๋ยวบอกชิบหาย100กูไม่คุ้มเลยว่างั้น <laughs> แล้วแต่จริงๆก็อยากจะพูดถึงเรื่องของค่าพาหนะด้วย เพราะว่าหลังจากที่แต่ละจังหวัดได้จัดดำเนินการกันไปเนี่ย ปรากฏว่า ได้มีปปท ปปช และสตงลง อย่างที่ผมบอกไปโครงการนี้